หลายคนถามว่าพ่อแม่สามีอินเดียนะคะ คิดยังไงกับสะใภ้ไทยวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะคะ
วัน
เล่าไปด้วยแล้วก็ทุกคนสามารถดูบรรยากาศรอบๆไปด้วยได้เลยค่ะต้องเล่าย้อนก่อนว่าตอนที่กิ่งกับสามีคุยกันนะคะ
ค่ะ
เขาก็เพิ่งเรียนจบค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องผู้หญิงเลยอยู่ๆเขาก็ไปบอกพ่อแม่นะคะ
เลย
ว่ากำลังคุยกับคนต่างชาติแล้วก็คุยแบบจริงจัง แน่นอนค่ะ อยู่ๆเดินไปบอกนะคะ พ่อแม่เขาก็ต้องตกใจอยู่แล้วค่ะ แต่ดีหน่อยนะคะ ที่พ่อกับแม่เขาก็ไม่ได้ห้ามค่ะแล้วก็ไม่เคยวางแผนว่าจะต้องหาคู่ให้กับลูกชายนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวที่ถือว่าเปิดกว้างมากๆค่ะพอได้มีโอกาสเจอกันนะคะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมนะคะ กลัวจะสื่อสารกันไม่เข้าใจค่ะแต่โชคดีที่คนในบ้านนะคะ
ค่ะ
สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ค่ะแล้วก็ทำให้การอยู่ด้วยกันเนี่ยมันง่ายขึ้น แต่เราก็ต้องมีการปรับตัวกันทั้งสองฝ่ายค่ะอย่างเช่นในเรื่องของอาหารนะคะ
ค่ะ
ครอบครัวสามีทานมังสวิรัติค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยทานเนื้อสัตว์ เขาก็ต้องปรับนะคะ จากบ้านที่เคยมีแต่ผักเนี่ยกลับมีเนื้อสัตว์มีอะไรเข้ามามากขึ้น เราเองก็ต้องปรับเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะกินเนื้อสัตว์ทุกวัน เพราะว่าเราก็รู้ว่าทุกคนในบ้านเนี่ยไม่ได้ชินขนาดนั้น และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลานะคะ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรกค่ะ แต่ถ้าเราเปิดใจเข้าหากันนะคะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์มันค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ซึ่งสำหรับพ่อแม่อินเดียนะคะ เขาอาจจะมีความกังวลในตอนแรกค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าเรามาจากต่างประเทศต่างภาษาต่างวัฒนธรรม แต่เขาก็ไม่ได้มองว่าเราแปลกแยกนะคะ เราก็ไม่ได้คาดหวังให้เราต้องสมบูรณ์แบบ แค่ทุกคนในบ้านนะคะ อยู่ร่วมกันได้แล้วก็มีความเข้าใจกันแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ